เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าเออเราเคยเห็นแต่แบบว่าที่มันเป็นรถอัดฟางที่มันที่มันเป็นรถไทยใช่ไหมอันนี้คืออะไรอะสิวเหรอเนี่ยฮะ <laughs> ที่เป็นรถไทยใช่ไหมที่มันเป็นรถแท็กนะครับผมที่มันเป็นแบบดูดขึ้นไปแล้วมันจะอัดฟางใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ครับผมพาผมไปเห็นมอดตัวหนึ่งมาครับมันเป็นรถดูดฟางครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะซึ่ง นี่ครับมันมีเหรอมีมีหลายรุ่นมากมากครับท่านผู้ชมครับมีหลายรุ่นมากเลยครับนะก็สามารถที่จะดูดได้ ดูดฟางอ่ะเอออันนี้สามารถ เอ่อรถพวกนี้มันสามารถที่จะดูดได้เฉพาะหญ้าเฉพาะพวกฟางอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่ารถคันนี้มันสามารถที่จะดูดใบอ้อยได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะครับเพราะว่าดูจากสัญลักษณ์ข้างล่างนะครับนี่ครับวันนี้ผมไปเจอรถคันนี้มาครับทุกคนครับ นี่ครับ อ่ะเป็นไงสามารถที่จะเลือกปรับแต่งได้ด้วยนะครับว่าจะเอาล้อเป็นแบบไหนอืมก็สามารถเลือกได้หลายอย่างมากเลย ล้อมิชลินก็ได้ อ่าแต่วันนี้ล้อมิชลินแล้วกันเนาะ อ่าแล้วก็ข้างบนนี้สามารถเลือกเป็นขุ่นโอ้เป็นใสก็ได้โอ้เลือกได้หลายสีเลยเนี่ย เดี๋ยวเราเป็นแบบใสๆแล้วกันนะทุกคนนะเอาแบบใสๆแล้วกันนะอ่า แล้วก็จะเป็น ในส่วนของนี่คืออะไรอ่ะโอ้เชียมีโอ้มีสติกเกอร์รูปหมูหมากาไก่ด้วยวะเนี่ยเอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นใสอะถูกแล้ว ที่รูปหมูหมากาไก่อะรูปหมูละถูกแล้วเอารูปหมูละนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อต่อพ่วงอ่าต่อพ่วง ซึ่งไม่รู้จะต่ออะไรนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือไซเรนนะครับผมแล้วก็สีนะครับโอ้โหสีเลือกได้เยอะมากครับทุกคนครับเริ่มต้นจากสีห้องเก๋งนะครับ สีห้องเก๋งอ๋อกับสีนี้อ๋อโอ้โหชิดมีสีแบบสีลายๆนะครับโคตรสวยอะดูอะ อันนี้เป็นสี สีเขียวๆโอ้โหดูอย่างสวยเลยอะ สวยมากเลยอะสีของเขาอะ โอ้โหสีเงาๆนะครับทุกคน เนี่ยมันเป็นมันมันมันเป็นสีเงาให้เลือกด้วยนะครับ สวยมากเลยอะเออ โอ้สวยสวยจัดเลยสวยจัดเลย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะเอาเนี่ยแม็กแม็กสีเทาๆหน่อย โอ้ยมันมันไม่ตัดว่ะ เอาเป็นสีเหลืองๆหน่อยเออนี่แหละประมาณนี้ครับ นี่ครับรถของเรานะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปไปมาดูกันใกล้ๆนะครับก็มันจะเป็นรถที่ไว้สำหรับดูดฟางนะครับ ไอ้ <laughs> จามเฉยเลย ก็มันไว้สำหรับดูดฟางนะครับท่านผู้ชมครับคือรถคันนี้ เรียกได้ว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยครับผมผมก็ไม่เคยเห็นครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างนะครับว่า คือหลักๆก็คือเขาดูดฟางไว้ให้หมาวัวให้พวกไก่พวกอะไรเนี่ยกินนะครับทุกคน อ่าหลักๆของรถคันนี้นะเขาดูดมาเพื่อเก็บไว้ในนี้แล้วก็ ดูดจากไร่แล้วก็ไปส่งที่ฟาร์มแค่นั้นนะครับผมคือคันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้อัดนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะอัดอะไรได้หรือเปล่านะทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวเริ่มต้นจากการสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องเขาสักหน่อยหนึ่งนะครับผมนะไปฟังเสียงเครื่องนะครับผม เสียงเครื่องงั้นเหรออืม ถือว่าไพเราะนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมซูมกล้องออกให้อีกนะผม <laughs> ถือว่าไพเราะนะผมหัวอาจจะหยองหยองนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าไพเราะนะเอาเดินเดินหน้านะครับ อันนี้มุมมองภายในนะทุกคน โอ้โหถือว่า ถือว่าสุดยอดมากนะครับนี่เปิดไฟเลี้ยวนะ เปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวดิ เด้ไปไง โอ้โห เฮ้ยพอเราพอเราจอดปุ๊บตัวปุ่มไอ้นะมันจะกดอัตโนมัติเลยนะตัวเบรกมือไอ้นะ คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับท่านผู้ชมครับ คือรถเป็นรถที่แบบว่าเราไม่เคยเห็นอุ้ยอุ้ยมีมุมกล้องโกโปรด้วยเยี่ยเวียนเวียนหัวที่ผายเลยโอ้ เออท่านผู้ชมเวียนหัวมากเลยอ่ะเออ มีกล้องหลังด้วยนะครับโอ้โหนี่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 เห็นไหม กล้องหลังเขาก็มีกล้องให้ด้วยนะมีไฟด้วยนะไฟรอบคันเลยนะครับ อันนี้ท่อควันนะครับ ท่อเสียอ้าวเดี๋ยวเราลองไป ดูงานเอ่อทำงานของเขาดูกันบ้างนะครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็นรถแปลกเดอะซีรีส์ไหม ก็เป็นรถแปลกเลยแล้วกันนะผมเป็นรถแปลกเดอะซีรีส์เลยแล้วกันนะผมก็ เดี๋ยวก็เอามาให้ดูเลยแล้วกันนะซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ จากที่ไหนมาก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับเออ ผมไม่เคยเห็นจาก ผมไม่เคยเห็นเลยครับรถคันนี้คือผมเห็นปั๊บเอ้ยทำไมมันแปลกดีจังวะแล้วมันเป็นรถอะไรวะ ผมก็เลยเอาลองมาทำดูครับ ก็เลยลองมาเขาเรียกว่าอะไรลองมาลองโหลดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า คือมันก็มีรถแบบนี้อยู่ด้วยนะครับผมนะ เออคือมันยังมีรถแปลกอีกเยอะเลยสามารถกระจกก็สามารถที่จะมองได้นะครับ สุดยอดมากเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวลองอัดเอ่อลองดูดฟางดูนะครับว่ามันจะการทำงานของเขาจะเป็นไงโอเคเราถึงแปลงนาแล้วนะครับ ถึงแปลงนาแล้วใครเกี่ยวข้าวเนี่ยเฮ้ย ทำไมเกี่ยวไม่สะอาดเลยครับ อันดับแรกนะครับผมกดตัว ตัวตัว เอ็น เพื่ออะไรวะอ๋อตัว เอ็น เพื่อเปิดข้างบนโอเคเราไม่ต้องเปิดนะครับเราปิดไว้เลย ตัว U นะครับ ตัว U เพื่อ อ่าคืออะไรวะ กดตัว X นะผมอันดับแรกเรากดตัว X ก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่มันก็จะเปิดอ๋อเปิดปุ๊บมันก็จะดูดฟางขึ้นมาใช่ไหม ปึ๊บอันนี้คลิกคลิกซ้ายนะท่านผู้ชม คลิกคลิกคลิกขวาคลิกขวานะครับ คลิกขวาลากขึ้นคลิกซ้ายลากลง โอ้โห กด B นะครับเพื่อทำงาน โอ้โหนี่เหรอเขาทำงานกันอย่างนี้เหรอฮะ อุ้ยถือว่าเป็นรถเป็นรถที่สุดยอดมากเลยอ่ะท่านผู้ชม ดูว่า คือไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นจากไหนมาก่อนนะโอ้โห นี่ครับนี่การทำงานของเขาครับนะเดี๋ยวดูการทำงานนะครับ ผมจะเดินนะครับ ปึ๊บผมจะเดินนะท่านผู้ชมนะ อ่าเดินสักสิบแล้วกันนะ อ๋อมึงกวดไปอย่างนี้เลยเหรอแล้วโอ้ฟางก็จะดีดมาข้างบน มึงกวดมาอย่างนี้เลยนะอันนี้สามารถปิดได้ปะปิดได้นะครับ อ่า ก็สามารถปิดได้เปิดได้แล้วมึงมึงไม่มีเอฟเฟกต์อะไรไม่มีเอฟเฟกต์กวาดเลยเหรอ โอ้โหโอเคครับอ่าประมาณอันนี้เป็นรถ mod นะที่ผมขับอยู่นี่คือรถ mod นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรถที่ อันนี้คือมันจะดูดขึ้นมาแล้วก็มันก็จะมาเก็บไว้ข้างในนะครับ อ่าก็คือไม่ไม่ได้อัดนะครับไม่ได้อัดอ่า ไม่ได้อัดนะครับ ก็กดตัว H เอ ไอ สามารถให้ เอ ไอ ขับก็ได้นะครับผมหรือกด Ctrl I Ctrl I เพื่อมันก็จะปล่อยออกด้านข้างนะครับ กดตัว N เพื่อเปิดกดตัว U เพื่ออะไรวะเนี่ย อ่ะกดตัว B นะเพื่อหมุนนะครับ เราสามารถที่จะปรับอ่าขึ้นลง ตามใจชอบเราได้เลยนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือรถมอดนะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูรถที่เป็นของเกมนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมให้ดูรถที่เป็นของเกมแล้วกันนะ อ่า ปือคือมันสามารถที่จะวิ่งเร็วๆได้สบายเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมดูดแบบเร็วๆได้เลยอ่ะเออ ปือโอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะ อันนี้คือรถของเกมนะ โอ้ยดูดูจอมอนิเตอร์ดิถ้าเราลงมันก็ลงตามอ่ะ โอ้โหถ้าเราลงมันก็ลงตามนะครับถ้าเราขึ้นมันก็ขึ้นตามนะครับเนี่ย เห็นไหมเออดีเว้ยดีว่ะ ไม่เอ้ยมันระบบมันโคตรดีเลยท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูรถที่เป็นรถของเกมนะครับที่มากับตัวเกม อ่ะอันนี้ในราคา อันนี้คันใหญ่ๆเลยนะในตัวท็อปเลยนะเนี่ยใหญ่ๆเลยนะเนี่ยใหญ่บักเอฟเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหดูข้างในมันอ่ะ โอ้โหหรือว่าจะดูใน part หน้าท่านผู้ชม ดูใน part หน้าไหมอ่ะเดี๋ยวดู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 ใน part หน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวอันนี้อ่าคลิปนี้เดี๋ยวดูใน คลิปนี้เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ คือมันเป็นรถที่สุดยอดมากเลยอ่ะ เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ดูดูคันนี้ไปก่อน คือเป็นรถเก็บฟางไว้ เพื่อ เพื่อไปให้วัวนะครับเพื่อไปให้วัว มันมันไม่ใช่รถอัดฟางนะครับเป็นเก็บฟางนะครับคือหลัก หลักการอ่ะมัน เขาเรียกว่าอะไรหลักการอ่ะมันจุดประสงค์เดียวกันนะครับ เพียงแค่คันนี้มันจะคันใหญ่แล้วก็ฟางมันจะไม่อัดเป็นก้อนแล้วก็ มันพื้นที่เก็บมันจะใช้เยอะกว่านะครับอ่าพื้นที่เก็บมันจะใช้เยอะกว่านะครับแล้วก็ถ้าเป็นรถอัดฟางอ่ะคือถ้าแยกเป็นถ้าแยกเป็นชิ้นส่วนอ่ะ รถอัดฟางนะครับถ้าแยกเป็นชิ้นส่วนอ่ะมันมันได้เยอะนะครับ นะครับถ้าอัดฟางหนึ่งก้อนนี่ก็ได้อย่างเยอะเลย นะครับผม เนี่ยนะ คือจอในจอมอนิเตอร์นี่บอกบอกทุกอย่างเลยนะครับทุกคนคือดีมากเลยอ่ะ อ่าอันนี้รถเป็นรถเกี่ยวนะครับฝูงรถเกี่ยวนะครับผม วืบอ่ะเราก็ผมก็ยังไม่เก็บไปแล้วกันนะครับ โอ้โหเนี่ย นี่ครับโอ้โหเราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับนี่อันนี้ก็มุมมองข้างหลังนะครับ วิชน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  อันนี้ถือว่าเป็นรถแปลกนะครับทุกคนเนี่ยมันก็จะการทำงานของเขาก็จะ มาข้างบนอย่างนี้นะครับ นี่ครับโอ้โห ถือว่าสุดยอดมากเลยนะทุกคนนะแหมจริงเลยเชียว คืออยากดูรถอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับทุกคนครับ แหมคือรถอัดฟางแบบตีนตะขาบนี่คือแบบ โอ้โหมันหายากมากครับทุกคน เออแล้วราคาอาจจะสูงด้วยนะครับ คือผมไม่อาจจะเอื้อมถึงได้นะผม เออ โอเค นี่ครับโอ้โหสบายสบายชิวๆเลยท่านผู้ชม อ่าปึ๊บอ่า แหม อันนี้คือจุดประสงค์จุดประสงค์อ่ะมันจุดประสงค์เดียวกันนะครับกับรถอัดฟางครับ เพียงแค่ไอตัวนี้จะ มันจะดูดฟางไปเก็บไว้นะครับเนี่ยเก็บไว้ในถังรถ เก็บไว้ในถังนะครับแล้วก็ คือเราก็เอาไปพ่นออกนะครับผมเอาไปพ่นออกเพื่อให้วัวกินนะครับ นี่ เพื่อให้วัวได้กินนะครับนี่ครับมันก็จะดูดเข้าไปเลย เห็นไหม ปื๊ดดูดแบบไม่มีเอฟเฟกต์อะดูดปึ๊บหายไปเลยอะ ดูดไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะครับโอ้โหดูไฟหน้าเขาอะ อ่ะเดี๋ยวดูการทำงานกลางคืนนะครับว่ารถคันนี้จะทำงานกลางคืนเป็นยังไงนะครับ เอาเวลา ทำงานกลางคืนนะครับสักสามห้าทุ่มอ่าอันนี้การทำงานกลางคืนนะครับ อันนี้คือไฟนะครับทุกคน อ่านี่ก็เปิดไฟทั้งหมดนะครับ นี่ เห็นไหม มีไฟข้างเลยนะครับ อ่านี่ก็คือไฟนะครับนี่คือไฟกลางคืนนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นไงครับสวยงามไหม ถือว่าสุดยอดมากเลยเนาะ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่การทำงานกลางคืนของเขานะครับผมถือว่าคล่องแคล่วว่องไวนะครับทุกคน ถือว่าเป็นรถที่ดีมากเลยนะครับคันหนึ่ง ถือว่าเป็นรถที่ดีแล้วก็แปลกนะครับแปลกมากๆนะครับมากมากๆเลย ไม่เห็นไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ แปลกแบบแปลก แปลกจัดๆเลยอะทุกคนนะอืม โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรถคันนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่ครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ ก็ถือว่า แปลก แปลกใช้ได้นะครับแปลกมากๆเลยครับผมนี่นะ แปลกมากๆเลยครับโอ้โหคือ ไม่เคยเห็นนะท่านผู้ชม คือด้วยความที่มันเป็นรถแปลกก็คือรถที่ไม่เคยเห็นนะครับผมรถที่มันมีลักษณะแปลกๆนะครับผม มันคือรถอัดฟางครับท่านผู้ชมครับ เอ้ยไม่ใช่รถอัดฟางรถดูดฟางไปเก็บนะครับ จุดประสงค์เดียวกันกับรถอัดฟางครับเพียงแค่ เอ่อการทำงานของเขาจะต่างกันนะคันนี้คือเอาดูดฟางไปเก็บไว้ในรถแต่รถอัดฟางอ่ะจะอัดปุ๊บแล้วก็ เอ่อจะอัดปุ๊บเสร็จแล้วก็เอารถมาเก็บแล้วก็เอาไปให้วัวนะครับนะ แต่ว่าคันนี้ก็ดูดฟางไปเก็บไว้ในรถแล้วก็เอาไปให้วัวเหมือนกันนะครับผมนะเออก็จุดประสงค์เดียวกันแต่ว่าการทำงานต่างกันนะทุกคนนะโอเคเจอกัน part หน้าแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวต้องไป นี่แล้ว <laughs> เออเจอกัน part หน้าแล้วกันนะผมใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ ยู